Imasmiṃ dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sūpabyañjanasampannaṃ paribhuñjantu. Jayamaṅgaladevā sabbadosaṃ khamantu no. Sadā sotthī bhavantu no. ข้าแต่มเหศักดิ์หลักบ้าน ผู้ทรงฤทธิ์ซึ่งสถิตอารักขา ณ ทิศาภาคทิศใต้แห่งนี้ ด้วยว่าวันนี้เป็นวันมหามงคล ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมาตบประทาย ก่อเจดีย์ทราย ถวายมเหศักดิ์หลักบ้าน ผู้มีฤทธานุภาพมาก เพื่อความเป็นสิริมงคล จึงได้จัดตกแต่งเครื่องสักการะบูชา น้อมถวายแด่มเหศักดิ์หลักบ้าน ผู้ทรงฤทธิ์ สถิตอยู่ทางทิศใต้ ซึ่งมีท้าววิรุฬหก พร้อมด้วยเหล่ากุมภัณฑ์ ผู้เรืองฤทธิ์ปกปักรักษา ขอมเหศักดิ์หลักบ้าน ผู้เป็นใหญ่ผู้ทรงฤทธิ์ โปรดแผ่ปุญญาภินิหาร อภิบาลรักษา ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยพาล อุปสรรคนานาประการ และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงปราศนาการ ขอได้โปรดประทานพร ให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ประสบแต่สันติสุข สิริสวัสดิ์ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีโชคมีชัย มั่งมีสีสุข เงินทองพอกพูน ไหลมาเทมา ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ